ก็ต tamam. ้องดูอะไรอยู่ครับฮะต้นใจแน่มี TikTok มี YouTube TikTok เขาทำอะไรเขาทำอะไรเขากินอะไระกินอย่างพี่เขาเขาคิดว่าพี่เขาจะกินตับดิบแต่แต่เขาเจพี่เขาไม่กินตับดิว่าอยวพยาดขึ้นก้นไม่รู้ด้วยนะคะทุกคนใช่ดช ดแล้วยังมีประโยชน์กับร่างกายอีกด้วยแต่ต้องเป็นตับสุกเท่านั้นห้ามกินตับดิบเด็กขาดนะคะเดี๋ยวพยามขึ้นก้นไม่รู้ด้วยนะตับสุกแบบนี้ยเจ๊เบาเบาเบาไม่ได้ยิงทุกคนเปลี่ยนตอนดูบ้างฮะเปลี่ยนตอนดูบ้างโอ้ยพัง เเอ้าจะทไมนี่ยก็ต่อชื่ออะไรครับชื่อกระโต้ไงแล้วก็ชื่อกระตูนกระตูนก็บอกจบคลิปเร็วัยงไม่บอกยังไม่จบเหรอตอเมื่อกี้ก่อน <át stars> กิดพ <czywiście S 2> <trans> ี่นะครับถ้าเกิดพี่เขาไม่ร่วงคือถ้าเกิดพี่เขาไม่ร่วงเราควรหยใจพี่เขาตรงนี้แต่ถ็าเกิดพี่เขาร่วงเราไม่ต้องกดถูกใจใช่ไหมนี่ตัวไหนบอกตัวคลิปได้แหละยังไม่บอกถ้าไม่บอกจะโกดเราแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับกดซับสไคร้ด้วยนะครับ บายค่ะ